สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ยุ้ย จีรนันท์ไม่แผ่วโพสต์แซบข้อความบนกระจกทำเอาสะดุ้งกันทั้งไอจีเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักมากๆสำหรับยุ้ย จีรนันท์มโนแจมและสามีทันธนากรที่แต่งงานมาได้สองปีกว่าแล้วแต่ดูเหมือนว่าความหวานของทั้งคู่นั้นจะไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อยและตอนนี้หลายคนคงทราบกันดีว่าทางยุ้ย จีรนันท์ผันตัวเองไปเป็นผู้จัดละครและยังมีอีกหนึ่งอาชีพที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้นั่นก็คือแม่ค้าออนไลน์บทบาทใหม่ของยุ้ย จีรนันท์และหนุ่มทันที่เพิ่งได้เริ่มทำแต่ต้องบอกเลยว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยก็ว่าได้งานนี้ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะติดใจอาชีพพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เข้าเต็มๆล่าสุดทางด้านยุ้ย จีรนันท์ก็ได้กลับมาเล่นละครอีกครั้งโดยได้ออกมาโปรโมทด้วยการโพสต์รูปภาพที่มีข้อความระบุบนกระจกว่าไม่ได้ร่านบนหัวใครนี่คะพร้อมแคปชั่นแซ่บๆว่าจำกัดด้วยหรอคะว่าใครจะร่านได้งานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาสะดุ้งกันทั้ง ไอจีเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ